เอิงเอิงเอิงจะเอิงเอิงจะเอิงเอย เอาเฮลเฮล ชุมชนตำบลบ้านแหลมสวัสดีจ้า ผมชื่อโสพลปันทุนะครับ วันนี้จะพาทุกท่านมาทัวร์ตลอนเที่ยวชุมชนตำบลบ้านแหลมในตอนว่าชุมชนชวนเที่ยวนะครับ ชุมชนบ้านแหลมเนี่ยที่เราเรียกบ้านแหลมเนี่ยเพราะว่าหนึ่งเนี่ยเรามีการปรุงเรือนไทยนะขนานกับสองฝั่งแม่น้ำสุพรรณบุรีของเรานะครับ มีความยาวประมาณ 5 กิโลด้วยกัน มันจะเป็นบ้านเรือนไทยสมัยโบราณเนาะตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 5 นะครับแม่น้ำที่ผ่านเราเนี่ยเรียกแม่น้ำสุพรรณบุรี นอละนอละนอยละนอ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 ยกิจกรรมของชุมชนเรานะครับ ก็เป็นวิถีของชุมชนเรา ก็เป็นทำธูปก่อนแม่เนาะ
เป็นธูปสมุนไพรหลากสีประจำวันเกิดจ้ะ
มันเป็นธูปกำยานด้วยเนาะขึ้นมาอีกทีหนึงนะครับขนมอะไรที่เป็นเด่นของเรา
เป็นขนมสัมปนีนะคะ เป็นขนมไทยโบราณค่ะ เป็นขนมใช้ในพิธีแต่งงานนะคะ ถ้ามาบ้านแหลมต้องมาชิมขนมสัมปนีกันนะจ๊ะ
จริงๆก็มีโฮมสเตย์ด้วยเรือนไทยโบราณเลย
เป็นบ้านเรือนไทยนะครับบ้านเรือนไทยที่เป็นบ้านเก่าแก่100 กว่าปีแล้วฮะ เราอยู่เนี่ยอยู่ริมแม่น้ำ
สุพรรณเรา
บุรีครับผม
หลังจากนั้นแล้วเนี่ยเราก็จะมีทำกิจกรรมทำเมนูอาหาร
ใช่จ้ะ
มาบางปะม้าต้องทานอะไรครับบางปะม้า
ต้องมาทานต้มโคล้งปลาม้าจ้าเพราะบางปลาม้านะคะ เป็นแหล่งของปลาม้าจ้าแล้วก็มาชุมชนตำบลบ้านแหลมนะคะ ต้องมาทำต้มโคล้งปลาม้าจ้า
แม่น้ำพริกเผาแม่ดียังไงไม่บอกหน่อยสิ
อร่อยเราก็เลยมาทำเป็นอาหารของเรา
ใช่ หลังจากนั้นเราก็จะล่องเรือเนาะเราจะผ่านบ้านที่เกี่ยวกับของรายการที่ 5 ที่มีสิ่งของอยู่ ผ่านบ้านไหนไปเนี่ยเราก็จะแวะด้วยเรือเราไปผ่านบ้านชาเตยหอมแม่อมพร และบ้านพี่อมพรเนี่ยเป็นโฮมสเตย์ด้วย ถ้าใครไม่ต้องการแบบนอนแอร์บ้านพี่อมพรเนี่ยเหมาะเลยเป็นพัดลม หลังจากนั้นแล้วเนี่ยจะแวะไปบ้านไข่ตาพุทธโฮมสเตย์เป็นไข่สองฟองจับคู่กัน หลังจากทำแวะทำไข่เรียบร้อยแล้ว มาไหว้พระวัดที่เกี่ยวกับจำนานเส้นทัพพม่าอังวัดมอรามัน
ครับ
ก็ไปตีละครัง 88 ใบใช่ไหมไปดูข้าวของเก่า วัดสุกเกษมเนี่ยเป็นวัดที่มีหลวงพ่อใหญ่ที่อยู่ในอุโบสถที่ใหญ่ที่สุดในลุ่มแม่น้ำสุพรรณบุรี เรามีรถกายแรบรถสามล้อนะครับ ไปดูไร่นาสวนผสมเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ
มาบ้านชาติก็ต้องมาทำผักตบชวาสิจ๊ะถ้าหากว่าไม่มาทำผักตบชวา ก็ไม่มาถึงบ้านแหลมจ้า
บ้านแหลมเราเนี่ยครับเราไม่สร้างสิ่งใหม่ๆนะครับ เอาของเดิมๆเอาวัฒนธรรมเดิมๆของเราเอาคนเดิมๆของเรานี่แหละนะครับเอาความสามารถของแต่ละคนเนี่ยมาปรุงแต่งให้เข้ากับการท่องเที่ยวโดยชุมชนของเรา แล้วเราหวังไว้ว่าไอ้ความสุขของเราเนี่ยเราจะถ่ายทอดไปให้กับลูกหลานเราเนาะให้คนข้างนอกนะครับ มาเที่ยวบ้านแหลมของเรานะครับ มาบ้านฉันมาแล้วรัก ถ้าได้พักรักหมดใจเลยจ้า แล้วพบกันที่ชุมชนตำบลบ้านแหลมจังหวัดสุพรรณบุรีเฮ้